สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ผมก็ออกมาตัดหญ้าเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน นี่คือหญ้าของผม ไม่เต็มล้อนะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับผมจะ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูวิถี การทำเกษตรนะครับ นี่ครับ วิถีชีวิตของ คนชอบทำเกษตรนะครับนี่ครับคือเกษตรสวนปาล์มนะครับนี่คือปาล์ม ปาล์มน้ำมันนะครับนี่ครับ ปาล์มน้ำมัน อันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มปลูกใหม่นะครับเพิ่งเอา ปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือ ปุ๋ย ขี้งัวแหละครับหาได้ง่ายๆเห็นบ่ครับงาม ยอดกำลังถอด นี่ครับใบอ่อนๆใบอ่อนๆนี่แสดงว่า พ่อปุ๋ยนะครับได้กินปุ๋ยเต็มที่นะครับ นี่คือสวน ปาล์มน้ำมันผมมาตัดหญ้าอยู่ที่สวนปาล์มนะครับ นี่ครับ ปาล์มนี่ครับ ปลูกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ สามารถ สร้าง กำไร ขายได้ หลายปีนะครับปลูกครั้งเดียวนะครับ นี่ครับ ต้นปาล์ม ใครมีพื้นที่เยอะๆนะครับ หรือว่ามีน้ำต้อง มีน้ำนะครับเน้น นี่ครับอันนี้พื้นที่ ตรงนี้นะครับติดคลองชลประทานนะครับ เวลาเขาปล่อยน้ำมานะครับน้ำก็จะไหล ลงมานี่ครับ มีตลอดนะครับ ตลอด ทั้งปีเลยนะครับพูดง่ายๆครับดินชื้นทั้งปี นะครับทำให้ ปาล์มนะครับ เจริญเติบโตไวนะครับถอดยอดดีนะครับ นี่แท่งยอดออกมานะครับ นี่ปาล์มน้ำมันนะครับ ปัจจุบันนะครับราคาปาล์ม ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับพืชการเกษตร ไม่แน่ไม่นอนนะครับก็เหมือนกับยางพารานะครับ ยางพารานะครับ เวลาเราปลูก นะครับ เขาก็ยังได้ไปกรีดยางกรีดยางเสร็จก็ต้อง ไป เทกดอีกนะครับ ต้องตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองหรือเที่ยงคืนนะครับ นี่ก็คือ ปัญหาของการปลูกยาง แต่ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ ปลูกครั้งเดียว ได้ขายตลอดปีนะครับ ส่วนปาล์มสวนนี้นะครับเพิ่นก็ปลูกมาหลายปีแล้วครับสังเกตเบื้องต้นปาล์มนะครับสูง นี่ครับ บ่โดนนะครับ เพิ่นก็เลยมาตัดขายอีก นี่คือการเกษตรนะครับ ปลูกปาล์ม นี่ครับ เพิ่นปลูกแบบนี้นะครับ แบบใดเพิ่นก็เทียกเพิ่นก็เฮ็ดขั้นคู่นะครับ กองดินไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ขั้นคู่ยกสูง แต่ว่า หม่องร่องหม่องนี่นี่เป็นร่องน้ำนะครับ มีน้ำนี่ครับร่องน้ำนี่ครับ นี่คือใบมันนะครับ ใบของปาล์มนะครับ ถ้าเกิด มันโดนน้ำนะครับนี่ มันก็จะ เปื่อยย่อยสลายไปของมันเองแล้วเกิดเป็นปุ๋ย อินทรีย์ที่ดี มากเลยนะครับ สำหรับปาล์ม นะครับ นี่เพิ่นก็ปลูกหลายไร่นะครับโพ้นนะครับยาว ไปพ้นครับข้างในนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักนะครับ ของการปลูกปาล์มก็คือ การตัดต้องใส่แรงงานนะครับ จ้างแรงงานมาตัดซอยคนซอย ใช้รถไถ นะครับมาตัดนะครับ นี่ปาล์ม พื้นที่ภาคอีสานนะครับ อาจจะต้นบ่ใหญ่นะครับ นี่ครับ อาจจะลูกบ่ใหญ่ เท่ากับแถว ภาคใต้นะครับแถวภาคใต้อาจจะใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่า แถวภาคอีสานนะครับ เป็นดินทราย นี่ครับ ดินอัดบ่ดี สู่แถวภาคใต้บ่ได้นะครับนี่ครับ สูงครับยิ่งสูงก็ยิ่งตัดยากนะครับความคิดของผมนี่ครับ ผมคิดว่านะครับตัดยากนะครับ สูงขึ้นเรื่อยนะครับ ตอนเตี้ยๆนะครับขนาดนี้ พอเที่ยวท่วมหัวนี่ผมว่าพอดีตัดนะครับ พอดีตัดง่ายๆนะครับทุกคนนี่ครับ นี่คือร่องน้ำนะครับ ปาล์มนี่ ชอบน้ำนะครับ นี่ครับ ร่องน้ำ น้ำคลองไหลมาไหลมาตลอดนะครับ นี่ครับซึม สวัสดีครับ ทุกๆคนนะครับพี่น้องใครสนใจ อยากทำไร่ข้าวโพดนะครับ อันนี้ข้าวโพดนี้สวยงามนะครับไม่เหมือนข้าวโพดผมนะครับ ปลูกแป๊บเดียวก็ เป็นดอกได้ผลผลิตนะครับ นี่ครับอันนี้ดินดินดีมากครับ ดีกว่าดิน ที่ผมอีกนะครับนี่ครับข้าวโพดสีเขียวสวยงาม ก็มีหญ้าขึ้น ก็ ยังงามเหมือนเดิมนะครับนะครับ ต้นสีเขียว อ่อนนะครับ ข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพด หวาน นะครับ สูบน้ำบ่ครับ ฮะ สูบน้ำบ่ <laughs> นี่ครับข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดยังข้าวโพดเหลืองบ่ น่าจะเหลืองเนาะ นี่สีเหลืองนะครับ ของผมเป็นอาหารงัวเรียบร้อยแล้วปล่อยให้งัวกินแล้วครับเพราะว่า ดินไม่ดี ดินเป็นคล้ายๆดินเหนียวนะครับแต่นี้เป็น ดินไม่เหนียวนะครับนี่ไม่แข็งของผมดินแข็ง ข้าวโพดนะครับ มีตัวผู้ตัวเมียนะครับ ผสมเกสรอยู่ต้นเดียวกันนะครับ ข้าวโพดนี้มีหลายแบบนะครับ มีหลายสายพันธุ์มีข้าวโพดสีขาวนะครับ ข้าวโพดสีม่วงแล้วก็ข้าวโพดสีเหลือง ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ มีหลายอย่างนะครับหลายชนิดแล้วแต่ จะเลือกปลูกข้าวโพดมีแปรรูป ได้หลายอย่างครับ เอามา ผลิตเป็นอาหารสัตว์นะครับ ลำต้นก็เป็นอาหารงัว มี วิตามิน นะครับดีมากเลยครับ นะครับสำหรับ คนหรือสัตว์นะครับ ได้เหมือนกันนะครับเป็น อาหารชั้นดีนะครับ นี่ครับข้าวโพดนี่ เอามาผลิตเป็น แอลกอฮอล์ก็ได้ครับนี่ครับหรือว่าเหล้านะครับเราทำเหล้าหมัก มาเป็นเอามาต้มกินเอามาเป็น ข้าวโพด คั่วนะครับได้หลายอย่างนะครับหรือว่ามาทำเป็น ของหวานนะครับ เมนูของหวาน นี่ครับ อันนี้ปลูกถี่นะครับไม่ใช่ปลูกห่างครับ ถี่ก็ใส่ปุ๋ยเยอะๆหน่อยก็ ยิ่งงาม นี่ ผมก็มาดูอาศัย หญ้านะครับถ้ามีหญ้าผมก็จะไปเกาะให้งัวผมกิน นี่ก็ปลูกเยอะอยู่พอสมควรอยู่นะครับ นี่ครับ ต้นสีเขียว อืม ครับ ใบมันนะครับอ่อนๆต้องไม่รอให้มันแก่เต็มที่นะครับ ถ้าไปให้งัวถ้าใครจะปลูกให้งัวนะครับ เพราะว่าปลูกข้าวโพด แทนหญ้า ไว้ให้ให้งัวกินให้ควายก็ดีเหมือนกันนะครับ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับเพราะว่าไม่แพงปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปต้นก็ตัดให้ งัวกินนะครับ ให้ควายกิน นี่ครับ โดยเฉพาะ ลำต้นนะครับใจกลางลำต้นมีประโยชน์มาก ช่วงนี้ก็ปลูก หน้าแล้ง นะครับ ฤดูหนาวดีมากเลยนะครับ หน้าฝนนี่เปียกชื้นฝนตกบ่อยก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ทำให้มันสูงนะครับผมคิดว่าหน้าฝนนะครับ แล้วก็ลมพัดมาหักล้มนะครับ หน้าแล้งนี้ไม่ค่อยมีลม นะครับ เขาปลูกได้ ดีมากเลยครับเขาปลูก ถือว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับ ฝักเล็กฝักใหญ่นะครับผมคิดว่า ฝักอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ใกล้นอนแหล่งน้ำครับนะครับ น้ำเพียงพอ ก็ อุดมสมบูรณ์นะครับดินดี หลักๆก็คือดินนะครับดิน เอาดินไว้ก่อน ถ้าดินดีก็ใส่ปุ๋ยน้อยก็งามนะครับ นี่ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าเห็นคลิปดีมีประโยชน์นะครับ งามมากเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ข้าวโพดสวยงามนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้พามาดู หน่อไม้ครับ หน่อไม้ไผ่กิมซุง หน่อไม้หน้าแล้งนะครับ ผมก็รดน้ำเอาฟางใส่แล้วก็เอาดินใส่ผสม นะครับ ทำไงก็ได้ครับไม่ให้ดินมันแน่น แล้วก็ให้มันมีความชื้น นะครับทำให้มันออกหน่อนะครับ นี่ครับไผ่กิมซุงผมออกหน่อแล้วหนึ่งหน่อครับ แต่ผมยังไม่ตัดมันนะครับ ผมจะเอาไว้ให้มันสูงสูงท่วมหัว แล้วก็ หักออกให้มันเหลือตอมันไว้นะครับ ตอความสูงก็ประมาณเท่านี้ครับ เท่านี้แล้วก็หัก ออกให้มันมี ตอเก่านะครับให้มันมีหน่อ ให้ขึ้นต่อไปนะครับ ถ้าเราหักมันออกมันก็หน่อใหม่มันก็จะแตกออกมานะครับ นี่ครับตรงนี้มันก็แตกมาจากตัวนี้นะครับ ใครที่ ปลูกไผ่กิมซุงนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่ามันมีหน่อออกมาอย่างนี้ครับถ้ามันสูงสูงปล่อยมันสูงทุกหัวเรา หักมันปุ๊บ ตัวนี้ หน่อใหม่ตัวนี้มันก็จะแตกออกมานะครับก็จะต่อมาอีกตัวนี้ก็แตกตัวนี้นะครับ ที่จริง ไผ่กิมซุงนี่ออกหน่อบ่อยมากเลยครับ นี่ครับ ผมจะไม่ให้มันสูงนะครับ นี่ครับรดน้ำใส่ ปุ๋ยขี้งัวนะครับแล้วก็เศษใบไม้ครับถ้ามี นี่ครับ แล้วก็ให้มันชื้น ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็รดประมาณสองครั้งก็พอนะครับอย่างของผมนี่ครับเมื่อวานนี้ผมรดแล้วตอนเย็น นี่ครับ แล้วถ้าหน่อนี้ออกมานะครับ ต่อไป หน่อ สองหน่อสามก็จะแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ หน่ออาจจะไม่ใหญ่เหมือนหน้าฝนนะครับนี่ครับ เพราะว่า หน้าฝนนี่มันจะดอใหญ่กว่านะครับเพราะว่า รากมันไปไกลมากมันได้ กินน้ำเยอะนะครับได้ น้ำไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าไผ่กิมซุงนี่ต้องอาศัยรากครับดูด ขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะครับถึงจะ ดอใหญ่ได้ครับอันนี้เป็นหน้าแล้งครับหน้าแล้ง หน้าหนาวนะครับอันนี้ก็ หน่อไม้ออกหน้าหนาวนะครับ ถ้าใครมีก็ทดลองดูนะครับ เอาฟางมาคลุมแล้วก็ดิน แล้วก็ ใส่ปุ๋ยขี้งัวด้วยนะครับถ้าใครมีขี้งัว ก็เอาขี้งัวใส่นะครับนี่ครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่แต่ขี้งัวก็พอนะครับ แล้วก็รดก็รดไกลๆนะครับต้อง รด ตรงกลางกอไผ่นะครับไม่ต้องรดกลางกอไผ่ตรงนี้แล้วก็ต้องรด นี่เลยครับ รดไกลๆตรงนี้ให้มันชื้นนะครับเพราะหนอนจะออกมา นี่ครับ หนอนจะออกไกลครับของผมดูนะครับหนอนออกไกลอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้ามันชื้นมีความชื้นนะครับมันก็จะออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็จะออกเรื่อยๆแถวนี้ ถ้าดินแน่นเกินไปก็จะไม่ออกครับ อย่าให้ดินแน่นนะครับ เราต้องทำให้ดินมันหลวมๆ แล้วก็ นี่ครับถ้าแหนงมันออกนะครับแบบนี้ กิ่งก้างมันออกแตกออกมาแบบนี้ ก็แสดงว่ามันได้กินน้ำเพียงพอนะครับ นะครับ หน่อมันก็จะออกนะครับ ครับแถวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ออกครับ เพราะว่าตัวนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้ ลำต้นมันอุดมสมบูรณ์ครับลำใหญ่ครับ ถ้าลำต้นตัวไหนตัวไหนอุดมสมบูรณ์ก็จะออกนะครับนะครับ ถ้าใครมีเวลาก็แต่งกิ่งด้วยครับอย่าให้มันรกนะครับ ตัดกิ่งข้างล่างมันออกนะครับให้เหลือไว้แต่ข้างบนก็พอนะครับ ไม่ให้มันหนาเกิน นะครับ ได้กินทั้งแหนงด้วยนะครับถ้ารดน้ำบ่อยนะครับ แหนงก็ออกบ่อยนะครับ แหนงไผ่กิมซุง ถ้าใครมีหลายกอนะครับ ปลูกง่ายครับไม่ต้องซื้อ นี่ครับ ตรงรากมันออกตัวนี้ก็ตัดไปปลูกได้ครับมีรากเขามันนะ ตัดกิ่งมันไปชำก็ได้ครับ กิ่งไผ่กิมซุงนะครับ ถ้าใครอยากปลูกขยายพันธุ์นะครับ กิ่งมันเยอะแยะนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาเบิงหน้าเขาผมนะครับ นี่ครับหน้าเขาผมเขาเจ้านะครับนี่ครับ กำลังแตกกอเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับแตกกอกอใหญ่นะครับนี่ครับเห็นบ่ครับ เพื่อนๆหลายๆคนเบิ่งไว้ครับ จากการวิธีการใส่ปุ๋ยของผม ข้าวเพิ่งได้ สามอาทิตย์ไปปลายเด้อครับเด้อนี่ครับ ยังมาห่อนหนึ่งเดือนนี่ครับแตกกอกอใหญ่เห็นบ่ครับนี่ครับ เข้าสามอาทิตย์นี่ครับกอใหญ่แล้วตัวนี้ มันจะแตกออกมาเรื่อยนะครับ คันมันได้กินปุ๋ยก็จะแตกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือ วัตถุอินทรีย์ครับมีเพื่อนๆ นะครับมาบอกว่าดินขาดวัตถุอินทรีย์นะครับก็เป็นความรู้ที่ดีมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับความรู้นะครับผมก็จะเอามา ปรับเปลี่ยนใส่ในแปลงเขาของผมเองครับผู้อื่นบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่าผมจะใช้เองนะครับทุกคน นะครับการมีคนมาแนะนำนะครับการที่เราลงคลิปแล้วมีคนมาแนะนำสำหรับผมปลื้มใจมากเลยดีใจมากเลยนะครับการสำหรับคำแนะนำนี่ครับของผมนี่ครับ นี่มาพามาเบิ่งต้นเดียวต้นเดียวก็แตกกอได้นี่ครับ เห็นบ่ครับ ต้นเดียว นี่กำลังแตกกอนี่ครับ มาเบิ่งหน่อยๆต้นมั่งนะครับ เบิ่งกอใหญ่ ดูข้าวต้นเดียว นี่ตัวนี้ก็แตกกอแล้วครับเห็นบ่ครับ เนี่ยตัวนี้ก็แตกกอแล้วครับเห็นบ่ครับ ตัวนี้มีอยู่สองต้นแต่ตัวนี้ก็แตก ตอนนี้นะครับ ข้าวผมต้นเดียวสองต้น กำลังจะขยาย ต้นหลายๆต้นนะครับแล้ววิธีการใส่ปุ๋ยของผม ใส่ทีละนิดทีละหน่อยครับแต่ว่าใส่หลายครั้งได้ผลนะครับแล้ว วัตถุอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ กระตุ้นนะครับกระตุ้นรากนะครับ ให้ ในน้ำในดินมีปุ๋ยวัตถุอินทรีย์นะครับ อย่างที่ เพื่อนๆทุกคนนะครับอาจารย์ เขามาแนะนำก็นะครับดีมากเลยนะครับเห็นบ่ครับนี่ครับกำลังแตกกอนะครับนี่ครับนี่ กำลังแตกกอ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งทุกวันนะครับ ฝากติดตามเลยนะครับนี่ครับ กำลังแตกกอขยายกอใหญ่นะครับ นี่ครับตัวนี้ขึ้นที่หลังนะครับเดี๋ยวผม อัดปุ๋ยใส่ อีกนะครับ กำลังขยายกออันนี้ขี้งัวนะครับขี้งัว ผมเอาใส่นี่ครับ ละลายน้ำเลย นะครับ แล้วพามาเบิ่งมุมนี้มากนะครับ มาดูมุมนี้ มุมนี้มันงามก้อนกับแตกกอใหญ่ครับมาเบิ่งต้นนี้หน่อยมากนะครับจาก ต้นใหญ่มาดูต้นเล็ก ต้นเล็กๆเป็นจังไดซุ่มขึ้นที่หลัง นี่ครับ เอาต้นน้อยๆก่อนนะครับจากต้นน้อย มาเบิ่งต้นเล็กๆนะ นี่ครับต้นเล็กต้นเล็กๆผมก็กำลังจะขยายกอเหมือนกันนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ครับ ฝากติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องหลายๆคนเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ครับกำลังจะขยายแตกกอนะครับ อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็จะแตกกอใหญ่กว่านี้ แตกกอไว้นะครับ นี่ครับ เพิ่งอัดปุ๋ยไปนะครับแต่ว่าผมใส่น้อยๆ พร้อมกับขี้งัวนะครับนี่ครับปุ๋ยขี้งัวของผม ในน้ำ นะครับ จะเพิ่มความเขียวใจมันเขียวตลอดนะครับ นี่คือ ผู้ใดอยากได้เขาหลายเขามาติดตาม ชมรับชมได้เลยพี่น้องรับชมในคลิปของผมได้ได้เขาหลายแน่นอนนะครับได้เขาขายเป็นหนึ่งร้อยกระสอบแน่นอนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทดลองเองเลยพี่น้อง ทดลอง ลงคลิป ให้ทุกคนเบิงอัปเดตให้เบิง เรื่อยๆนะครับนี่ครับ แปลงข้าวมีหลายๆ พื้นที่นะครับหลายๆแปลงหน้าที่ผมลง แต่ผมลงบ่อยที่สุดก็คือแปลงหน้าของผมนะครับนี่ครับ นี่ เขียวเลยเห็นบ่ครับนี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับเป็น กำลังใจนะครับให้ช่องโชคกมลนะครับนี่ครับ คลิปนี้จะพามาดูนาข้าวของผมนะครับ ข้าวเจ้าข้าวกอขอสิบห้านะครับทุกคนนี่ครับ ยังกอใหญ่เขียวเหมือนเดิมนะครับนี่ครับเห็นไหมครับกอใหญ่ สีเขียว นี่ครับ ถ้าใครอยากได้ข้าวเขียวแบบนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยที่ได้ผลดีนะครับ ก็คือปุ๋ยยูเรียนะครับทุกคนยูเรีย เม็ดสีขาวนะครับ ถ้าอยากได้ข้าวเขียวนะครับเอามาใส่เลยนะครับนี่ครับ เขียวแน่นอนนะครับ ผมลงคลิปตั้งแต่ตอน ถอนกล้านะครับ ถอนกล้าแล้วก็มาปักดำ ตั้งแต่ข้าวยังไม่เขียว จนถึงปัจจุบันนี้นะครับทุกคนนี่ครับ มีแต่กอใหญ่ๆเขียวงามนะครับทุกคนนี่ครับการทำเกษตรนะครับมีหลายอย่างครับแล้วแต่ใครก็ชอบนะครับเกษตรทำนาเกษตรปลูกพืชยืนต้นนี่ก็คือมะละกอนะครับ เกษตรปลูกตะไคร้นะครับนี่คือตะไคร้ครับสามารถปลูกขายได้นะครับ ตะไคร้นี่ครับ ปลูกได้หลายฤดูแล้งนะครับก็ถอนไปขายชั่งกิโลขายนะครับทุกคนก็ถือว่าราคาดีเหมือนกันตะไคร้นะครับนี่ครับ นี่หัวใหญ่นะครับตะไคร้ นี่ครับอันนี้ปลูกไว้กินเองครับ หรือมะละกอนะครับปลูกส่งขายตลาดนะครับ ช่วงนี้มะละกอนะครับ แพงนะครับ นี่นาแรงนะครับยิ่งแพงนะครับ ช่วงฤดูหนาฝนก็ ยังพอมีนะครับ นี่ครับนาข้าวของผมนะครับตรงที่มันแตกกอกอใหญ่ๆมาดู ดูแล้วดูอีกดูที่เก่านี่ครับนี่ครับ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนี่คือข้าวแตกกอครับข้าวแตกกอจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนนี่ไหมครับ นี่กอใหญ่นะครับ ผมว่า ข้าวของผมนี่ใบมันเยอะนะครับทุกคน วิธีเดียวก็คือผมจะตัดนะครับตัดใบข้าวออก กันมันล้มนะครับการตัดใบข้าวนี่ครับ กอใหญ่ นี่ครับ การตัดใบข้าวนะครับนี่ตัดแบบนี้นะครับทุกคนตัดสูงๆนี่ครับ แบบนี้นะครับอันนี้งัวผมกินนะครับ นี่ครับนี่คือ พืชนาข้าวนะครับเกษตรนาข้าวนะครับ